สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ แพรจะมาทำ random ใน topic ที่ว่า แต่ก่อนเขามองคุณยังไง และตอนนี้ เขามองคุณยังไง หรือรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ ขออนุญาตเอาหมอนขึ้นมา <laughs> เอาหมอนขึ้นมาอิงหน่อยนะคะ อันนี้ก็จาก FC นะคะ ส่งมาให้นะคะ <laughs> ขอขอบคุณมากนะคะ ห้าถ้วยนะคะ Knight of Cup King of Swords 6เหรียญ King of Pentacle นะคะ พลังงานของคุณน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินมังกรกันพฤษภ คุณรู้สึกว่า ตอนนั้นนะคะ ตัวคุณอะ ที่คุณได้เจอเขาอะตอนนั้นอะย้อนกลับไป คุณเพิ่งผิดหวัง หรือเสียใจกับความสัมพันธ์อะไรมาก็ไม่รู้ หรือคุณได้ออกมาจาก สถานที่ทำงานก็ได้นะคะ เป็นในลักษณะการผิดหวังและเดินจบออกมา เพราะมันอยู่ต่อไม่ไหว สถานการณ์เป็นแบบนั้น และคุณกับเขาอะ เหมือนกับแบบ ตอนที่เจอกันน่ะมันมีเรื่องการช่วยเหลืออะไรกัน หรือไป โคอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะนะ มีการที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเยอะๆน่าจะเกี่ยวข้องกับการสาธารณะ หรืออะไรที่ เกี่ยวกับการ แบ่งปันการช่วยเหลือ หรือการที่ไปเจอกันเพื่อการกุศลก็ได้นะ เขาน่ะนะคะ เขารู้สึกตอนที่เขาเจอคุณน่ะคนคนนี้เนี่ย เขาก็เพิ่งจะตัดสินใจออกมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะหรือเขาคนนี้เป็นคนที่ตรงๆพูดจาตรงๆไม่มีอ้อมค้อมรู้สึกยังไงก็พูดแบบนั้นหรือเป็นคนที่เป็นแบบ ซื่อๆน่ะ พูดจาตรงๆประดิษฐ์คำไม่เป็น อาจจะเป็นคนที่ พูดจาเป็นแบบบางครั้งฟังแล้วมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เขาเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยที่จะแสดงอะไรมากมายนะคะ เป็นคนที่ ดูสุขุมเฉยๆเฉยๆส่วนตัวคุณอ่ะก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีลักษณะดีคุณเป็นในลักษณะคุณเป็นการเดินทางตัวคุณอ่ะมีการเดินทางไปพบไปเจอกันนะคะ แล้วยังไงอีก เขาคนนั้นเป็นเช่นใดอีก เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือตัวคุณอยู่ในราศีกรกฎก็ได้ คุณมีความรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะตัวคุณน่ะที่ไปเนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องกับเขาอ่ะการไปเจอกันคุณไม่รู้หรอกว่าการไปเจอกันนั้นน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับไปเจอกันเพราะมันเป็นหน้าที่ แล้วคนคนนี้เนี่ยเหมือนกับมีการแอบส่องแอบมองคุณด้วยนะ เหมือนกับเวลาคุณเผลอๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแอบมองคุณ ไม่เคยเห็นน่ะ เขาอยากเห็นเขาอยากมองเขามองแล้วเขามีความรู้สึกว่า เออ แปลกดีนะเอาไม่ใช่เหมือนกับคุณมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งแตกต่างกว่าคนอื่นที่เขาเคยพบ เคยเจออ่ะ อาจจะเป็นในท่าทางของคุณมีความที่เป็นแบบทะมัดทะแมงแล้วก็ รู้สึกมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าถูกอกถูกใจน่ะ มีความรู้สึกว่า ปิ๊งน่ะประมาณเนี้ยตอนที่ได้เจอกันนะแล้วเขาก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกประมาทได้แต่แอบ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 มองแอบแอบส่องอะไรอย่างเงี้ยตามพุ่มไม้ตาม มุมตึกอะไรอย่างเงี้ยนะมีความรู้สึกแบบนั้น <laughs> แล้วเขารู้สึกไงกับคุณเอก ตอนครั้งแรก เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะเหมือนตัวคุณน่ะ ตั้งกำแพงปกป้องใจคุณหรือตั้งกำแพงกับเขา ไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรมากมายถามคำตอบคำ ก็จะให้ตอบสักกี่คำอ่ะถามคำเดียวอ่ะ ก็คือ <laughs> แล้วก็เอาเวลาไปสนใจเกี่ยวกับงานที่คุณต้องรับผิดชอบไม่ค่อยได้คุยอะไรกับใครมากๆถึงแม้จะมีคนเข้าหาเยอะแต่คุณก็จะมีการใช้สเปซอยู่กับตัวเอง นะคุยตามภาษาคุยในสิ่งที่จำเป็นจะต้องคุยแล้วก็คุยเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ชอบสุงสิงกับใครเยอะๆเขามองว่าคุณเป็นคนที่ ตั้งกำแพงนะคะตั้งกำแพงไม่ให้ใครเข้าไปง่ายๆ คุยได้เท่าที่อยากคุยและเวลาส่วนมากเนี่ยก็คือไปสนใจ เกี่ยวกับเรื่องงานคุณเป็นคนที่เขามองว่าน่าจะเป็นคนที่เก่งงานมากๆมีการที่ ลักษณะคือ พร้อมที่จะ พุ่งชนเกี่ยวกับงานเพื่อให้เกิดความสำเร็จเป็นคนที่ กระหายความสำเร็จเขามองแบบนั้น เรื่องอื่นไม่สนไงสนแต่เรื่องงานถ้าคุยเรื่องงานคุยด้วยแต่ถ้ามาคุยนอกเรื่องเดี๋ยวคุณก็จะปลีกตัวแล้วขอตัวก่อนนะฉันไม่มีเวลา อะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุยเรื่องงาน ไหนว่ามาสิยังไงคะอ๋อใช่ใช่มันต้องแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะหาข้อมูล support เพิ่มเติมให้นะคะ โอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยคุณจะแบบกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีเลย และเขาก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะบางครั้งออกแนวดุๆด้วยนะ ออกแนวเป็นแบบพูดจาฉะฉาน เที่ยงตรง ชัดเจน มั่นคง และหนักแน่น <laughs> คุณจะเป็นแบบไม่โลเล เป็นคนที่ไม่ใช่พอพูดอะไรถามอะไร มั้งคะอะไร ไม่ใช่ คุณจะตอบไปเลยเท่าที่คุณรู้ โชะโชะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นแบบนี้ แล้วบางครั้งเขาแอบมองคุณว่าคุณอะน่าจะมีเรื่องอะไรในใจ สงสัยแต่ไม่กล้า ได้แต่แอบมอง แอบดู เอ๊ะ เขาคนนี้เนี่ยเขามีอะไรในใจนะ เพราะดูท่าทางแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จพอสมควร ชีวิตน่าจะ มีความสุขสบายแล้วอะ แต่ทำไมบางครั้งมองแล้วน่าเศร้า เขาน่าจะมีเรื่องอะไรลึกๆอยู่ในใจแล้วแหละ เขารู้สึกแบบนั้นกับคุณ แล้วเขาก็เลยเป็นแบบบางครั้ง เขาไม่กล้ามองคุณนานนะ เดี๋ยวโผล่ขึ้นมาเจอโดนด่าซวยเลย คือจะมองเท่าที่ โอกาสอำนวยเท่านั้นน่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เขาก็ไปทำงานทำการอะไรของเขาอยู่ในบริเวณใกล้ๆคุณนั่นน่ะ เขาไม่ห่างหายไปไหนหรอก แล้วเวลานั้นนะเขาแอบมองอยู่นะว่า มีใครอ่ะเข้ามาคุยกับคุณหรือเปล่า เขาแอบดูด้วย เหมือนกับแบบ แอบเป็นแบบมีความหวงหวงหน่อยๆ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะ หวงหวงกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าไปคุยเยอะ แล้วเดี๋ยวคุณไปให้ความสนใจ <laughs> ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเลยอ่ะ ตอนที่คุณเศร้าๆอยู่นั่นน่ะ คุณมีเรื่องเศร้า แล้วก็เป็นในช่วงที่เวลาที่เขาอะ เข้ามาพอดี ก็คือเข้ามาเจอกัน มาเจอกับคุณน่ะ แล้วตอนนั้นน่ะเหมือนกับตัวเขาอะ สถานภาพตัวเขายังไม่เท่ากับคุณ คุณเนี่ย เป็น Queen of Pentacles แล้ว แต่ตัวเขายังอยู่ในสถานะ5เหรียญเลย เท่ากับว่าตอนนั้นน่ะตัวเขาอะ การเงินยังมีปัญหา แล้วก็ สถานะทางสังคมยังไม่เท่ากับคุณ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ ที่เขาได้เจอคุณน่ะ เขาแอบซ่อนความรู้สึกชอบคุณตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ เหมือนกับแบบ การเวลาผ่านพ้นมา ตัวเขาน่าจะเคยที่จะมีความรักแต่ไม่น่าจะประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วพอมาเจอคุณน่ะ ทิ้งระยะเวลาจากตรงนั้นน่ะมาพอสมควร และการเวลาพาให้คุณสองคนได้มาเจอกัน เขารู้สึกว่า เขาเก็บซ่อนความรู้สึก เขารู้สึกชอบคุณตั้งแต่แรกเจอ รักครั้งแรกอ่ะ เป็นแบบนั้น ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้มันเป็นแบบนั้น เขารู้สึกแบบนั้น เขาก็เลยซ่อนความรู้สึก เขาก็งงเหมือนกันนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครด้วย แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้กับใครนะคะ แล้วตอนนี้อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ ตอนนี้อ่ะ มันเกิดความลังเลกัน ความไม่เข้าใจ ความสงสัย หลังจากที่คุณได้ดำเนินชีวิตกันมา มีการรู้จักกันคุยกันตามประสานั่นแหละนะ แล้วตอนนี้เขามีความลังเลว่าตัวคุณอ่ะ ตอนนี้อ่ะ ตัวคุณอ่ะ ได้เริ่มชีวิตใหม่ เป็นคนใหม่ ใหม่กว่าแต่ก่อนเยอะเลย แล้วก็คุณอ่ะ ก็ยังคงสนใจเกี่ยวกับการทำงานการหาเงินเหมือนเดิม แต่ค่อนข้างที่จะไปโฟกัสค่อนข้างที่จะเยอะ และบวกกับตัวเขาอ่ะ ตัวเขาก็ไปพัฒนาตัวเขาจากที่ว่า เนี่ย ตอนนั้นสถานภาพเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม เขาก็ไปพัฒนาตัวตนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ย ตัวเขาอ่ะก็เริ่มดีขึ้นกว่าแต่ก่อน คือนี่ไงเป็นถึง The Magician ก็คือตำแหน่งก็ดีอะนะ มีความฉลาดมากขึ้น <laughs> และเขาก็มีความคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณเพราะตัวคุณอ่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ย คุณยิ่งเฉิดฉายยิ่งกว่าเดิมอีก กว่าแต่ก่อนอีกซะด้วยซ้ำ จากคนที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่พูดจา ฉะฉาน แล้วก็พูดจาแบบไม่ค่อยจะ เอาใจใครหรือว่าพูดจาตรงๆอ่ะ ก็ เดี๋ยวนี้ยิ่งโดดเด่นเข้าไปใหญ่ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาแอบส่องแอบมองคุณในทุกช่องทางเลยนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้คุณอ่ะ ชักไปไกลแล้วแหละ <laughs> ไปไกลเกินกว่าที่เขาจะทำอะไรได้มากๆ ซึ่งแต่ก่อนก็แตกต่าง เดี๋ยวนี้ยิ่งแตกต่างไปกันใหญ่เลยนะ บางครั้งอ่ะเขาก็เกิดความประมาทแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจกับตัวเองเหมือนกันว่า พอเขาจะถีบตัวขึ้นมา สร้าง balance ให้กับตัวเองอ่ะ เพื่อรอคำตอบในการที่พัฒนาตัวตนให้มาถึงในระดับใกล้เคียงกับคุณอ่ะ เพราะเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย หรืออยากที่จะทำอะไรมากกว่าแค่คนรู้จักหรือการแอบชอบเท่านั้นน่ะ จนทำให้พอเขาเห็นคุณแล้วเขาเกิดความคิดมากกลางคืนน่ะ นอนแล้วก็กังวลใจอ่ะแบบ ไอ้สิ่งที่ว่าแตกต่างกันเมื่อแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ยิ่งแตกต่างไปกันใหญ่ก็ได้แต่ นั่งอยู่กับที่แล้วก็กลางคืนนอนไม่หลับ กลางคืนเขาจะเป็นเยอะเขามีความคิดถึงคุณมากๆเลยอะคิดถึงทรมานใจว่าทำไมเนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันช่างได้แตกต่างกันขนาดนี้แต่ฉันก็มีความพยายามแล้วหมายถึงตัวเขาอะ ก็พยายามแล้วนะที่อยากที่จะได้ทำตัวเองให้ขึ้นมาในระดับใกล้เคียงกันให้มันไม่มีความแตกต่าง แต่ยิ่งเข้ามาเท่าไหร่คุณก็ยิ่งขึ้นไปสูงมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเท่านั้นน่ะ โอ้ย อ๋อ เมื่อในอดีตอ่ะรู้ละคนคนนี้เนี่ยตอนที่ได้เจอคุณตอนนั้นน่ะ เขาน่ะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มา แล้วเขาก็เป็นม่ายนะคะเขาเป็นม่ายเขาเลย อาจจะต้องใช้เงินในการ บางกรณีใช่ไหมก็อาจจะต้องจ่าย ค่าอะไรต่างๆตอนเวลาเลิกกันหรืออะไรเนี้ยในการดูแลอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหม เลยทำให้เขาอะ ยังไม่มีความ เสถียรภาพในด้านการเงินสักเท่าไหร่แล้วบวกกับตอนนั้นอะช่วงวัยเขาก็ยังน้อยอยู่ยังไม่มากเท่าไหร่ด้วยมันก็ไปกันไม่ได้มันก็เลยจะต้องจบ เลยทำให้ตัวเขาน่ะ อาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ในการหาเงินในการที่จะพัฒนาตัวตนหรือตอนนั้นเขาอาจจะออกจากงานมาเพื่อรอจังหวะหางานใหม่ที่มีความมั่นคงมากกว่าเดิมเพราะว่าคนเก่าๆของเขาอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันแล้วมีความรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะ อยู่ณตรงนั้นเพราะว่าเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็จะต้องหางานใหม่หรือตอนที่เขามาเจอคุณแล้วอ่ะเขาเห็นคุณเป็นได้ถึงระดับที่มีความมั่นคงขนาดนั้นก็เลยอยากมีความมั่นคงบ้างก็เลยไปสมัครงานใหม่อะไรอย่างงี้ไงเพื่อจะได้ มีงานที่มีเงินเยอะหรือว่ามีหน้ามีตาทางด้านสังคมขึ้นมาเท่ากับการที่คุณเข้าไปในชีวิตเขาอะทำให้เขาอะสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะพัฒนาตัวตน ตอนนี้อะเขารู้สึกว่าเขาโคตรคิดถึงคุณเลย คิดถึงจนแบบ ไม่อยากไปต่ออ้าวทำไมแล้วเป็นแบบนั้นนะคิดถึงแล้วไม่อยากไปต่อ เพราะว่าคิดถึงแล้วมันห่างไกลกับความเป็นจริงซะเหลือเกิน แล้วความคิดถึงนั้นนะทำให้เขาทรมานใจ ว่าไปเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึงคิดก็ยังไม่ถึงไปก็ยังไม่ได้ เขาคิดถึงว่าตัวคุณน่ะ เนี่ยบางครั้งอ่ะพลังงานคุณน่ะส่งถึงเขาได้นะแต่ไม่รู้ว่าคุณส่งหรือเปล่าแต่เขารับรู้พลังงานคุณได้พอสมควรนะ เหมือนกับที่เขาเป็น The Magician อ่ะเขาน่าจะมีการที่รับรู้พลังจิตหรือรับรู้สัญญาณเกี่ยวกับเซนส์อ่ะหรือคุณสองคนอ่ะมีเซนส์ถึงกันได้ จริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของเขาแต่ก่อนเนี่ยเขาก็รู้สึกดีกับคุณเยอะแล้วแหละนะรักแรกพบยิ่งถ้าตอนนี้อีกอ่ะที่เขาไม่อยากไปต่อเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ กลายเป็นเรื่องยากสำหรับเขาเพราะอะไรถึงเป็นเรื่องยากเพราะเขามองถึงขั้นตอนไปถึง การได้แต่งงานการได้เป็นครอบครัวกันเป็น10ถ้วยน่ะเขาไม่ได้มองแค่การได้พบได้เจอและรู้สึกดีแล้วค่อยๆคบซึ่งตรงนั้นน่ะอาจจะยังไปไม่ถึงปลายทางก็ได้ใช่ป่ะแต่อันนี้ก็คือการได้ไปถึงการแต่งงานและเป็นครอบครัวนั่นแสดงว่าเขาคิดที่อยากที่จะใช้ชีวิตกับคุณหรือเขาอยากแต่งงานกับคุณเป็นคู่ของคุณในแบบฉบับที่เป็นแบบ เต็มฟอร์มเลยอ่ะไม่ใช่แค่คบหรือว่าแค่เป็นแฟนเขาคิดมากกว่านั้นไง จนเกิดความรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อม เลย อาจจะ หวั่นใจอ่ะว่ามัน เหมือนกับเพ้อฝันหรือว่า คิดไกลเกินตัว แล้วเขาก็คิดว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยเขาก็คงจะต้องเสียใจตามแบบฉบับอยู่แล้วมันเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้หรอก แต่ก่อนที่จะเสียใจอ่ะ ขออีกสักหน่อยละกัน ขอ สู้อีกสักตั้งหนึ่ง เพราะอยากเป็นครอบครัวกับคุณมากๆอ่ะหรือเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะได้พบเจอเนื้อคู่ซึ่งเป็นคู่แท้ๆของเขาอ่ะ เป็น twin flame หรือ soulmate อะไรเนี่ยแหละเขามั่นใจแบบนั้นของเขาอ่ะ หรือเขามีการไปดูดวงหรือมีคนที่เป็นนักบุญหรืออะไรก็แล้วแต่เคยบอกเขาว่าคุณอ่ะ เป็นคู่ของเขาหรือเขานั่นแหละรู้ได้ด้วยตัวเขาเองเพราะเขาเป็น The Magician ไงเขาอาจจะเปิดไพ่เป็นก็ได้ใครจะรู้ <laughs> แล้วมีการเช็คว่าคุณน่ะหรือเขาไปดูดวงอย่างหนักอ่ะเรื่องของคุณอ่ะว่าคุณอ่ะใช่คู่ของเขาหรือเปล่าเพราะเขามีความสงสัยแบบนั้นน่ะ แล้วเขามั่นใจซะเหลือเกินว่า ไม่ว่าใครนะที่เขาไปปรึกษาเพื่อนคนสนิทหรือ ญาติพี่น้องเขาอะ ซึ่งเคยวิเคราะห์กันเวลาว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่น่าจะไปกันได้เพราะมันแตกต่างกันซะเหลือเกิน มันมีแต่ความวุ่นวายแล้วมันจะมีแต่ความแต่ยุ่งเหยิง เพราะว่ามันแตกต่างกันมาก แตกต่างกันจนมันไม่สามารถที่จะมาชัดเจนหรือมารวมตัวอยู่กันได้หรอก เขาอะ ได้รับคำพูดจากคนพวกนั้นมาไม่ว่าจะเป็น1เท่าที่มอง ด้านอายุคุณกับเขามีความแตกต่างกัน2สถานภาพทางสังคมนะ3คือวัย ที่บ้านเขาอาจจะมองว่าสมมุติว่าฝั่งนี้ ผู้ที่ชมเป็นผู้หญิง เขาผู้หญิงคนนี้เขาสามารถจะมีลูกให้กับ เขาได้หรือเปล่าในกรณีถ้ามีอายุเยอะแล้ว เขาก็หวั่นใจถึงตรงนั้นหรือสอง เขาก็มองว่าระยะทาง มันมีผลแล้วจะยังไง มันจะดำเนินความสัมพันธ์ยังไงอยู่ก็ไกลกัน แล้วเขาก็ไม่มั่นใจว่าทางคุณมีใครด้วยหรือเปล่า แล้วสามก็จะมองว่า ถ้ามันแตกต่างกันขนาดนี้อ่ะมันจะอยู่กันได้นานขนาดไหน หรือตัวเขาอ่ะ ได้งานใหม่ซึ่งมีหน้ามีตาทางด้านสังคมแล้วก็ได้แล้วตัวคุณอ่ะอาจจะเป็นงานอิสระหรืองานที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชการหรือไม่มีตำแหน่งอะไรเพียงแต่ก็เป็นงานในแบบฉบับของคุณ ซึ่งครอบครัวเขาอาจจะเป็นในลักษณะที่หัวโบราณน่ะคิดอะไรเลยหลายๆอย่างและบวกกับตัวเขาอ่ะ เป็นคนที่ ในบ้านอ่ะ ให้ความสนใจเยอะหรือว่าเขาเป็นคนที่ดูแลคนในบ้าน ก็เลยจะต้อง เข้ามาคอยเช็คคอยสแกนดูคนที่จะเข้ามา คู่ครองของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแรกๆเขาก็เสียใจนะที่เขาได้รับฟังคำพวกนั้นจาก เพื่อน หรือไม่ก็คนในครอบครัวของเขาอะ ซึ่งไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่เขาก็คิดว่าอันนั้นก็คือเรื่องของเขาก็รับฟังแต่ตัวเขายังคงจะพยายามเดินหน้า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างแน่นอนแต่ที่สำคัญก็คือเดินหน้าในเรื่องงานของเขาก่อนเพราะว่าอันเนี้ยมันสำคัญมากที่สุด ในความที่ว่าหยุดนิ่งบางครั้งอ่ะมาหลังๆอ่ะคุณสังเกตไหมที่เขาหยุดนิ่งกับคุณอ่ะ ไม่ค่อยพูดกับคุณไม่ค่อยทักคุณเหมือนกับแต่ก่อนอ่ะมันเป็นเพราะว่าตัวเขานั่นแหละก็คิด แล้วก็ฟังคำพูดของคนพวกนั้นเหมือนกัน แล้วก็พยายาม หาคำตอบว่ามันจริงอย่างที่คนพวกนั้นพูดหรือเปล่า และถ้ามันใช่อ่ะเขาจะหาวิธียังไง ที่จะทำให้มันดีขึ้น และมันจะลดทอนปัญหาต่างๆตรงนั้นอ่ะลงมาได้และมันสามารถที่จะเป็นไปได้จริงนั่นก็คือในช่วงที่เขาอ่ะ ห่างหายจากคุณไปนั่นน่ะซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้แปลกเนาะแรกๆอ่ะไม่รู้จักเราก็เข้ามาหาเราอยากรู้จักเราคุยกับเราเยอะอะไรเยอะพอหลังๆก็เริ่มห่างคุณก็มองว่าไม่มีความจริงจังเท่าที่ควร นี่ขนาดยังไม่ได้คบกันนะยังเป็นแบบนี้เลย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ฉันไม่โอเคกับเขาอะ ถ้าเขานั่นจริงอะเขาจะต้องมา take action หรือทำอะไรให้มันดีขึ้นคุณอาจจะไม่ได้มองในด้านฐานะของเขาว่าเขาจะแตกต่างจากคุณหรืออะไรแต่คุณเป็นคนที่มองคนที่ถ้าใครมาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณอะจะต้องสม่ำเสมอ มาแล้ว ต้องเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นแบบไม่ใช่เข้าเข้าออกออกต้องมีความชัดเจน คุณคิดแบบนั้นเพราะคุณเป็นคนรักความยุติธรรมมากๆคุณไม่แคร์หรอกว่าฐานะเขาจะอะไรยังไงเพราะตัวคุณคุณไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คุณก็แอบมองว่า อ๋อ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเขาพัฒนาตัวตนไปถึงขั้นที่เขา ไปได้ไกลมากแล้ว แล้วตอนนี้โชคต่างๆชะตาเขาต่างๆเนี่ย เข้ามาทำให้เขามีความเปลี่ยนแปลงในฐานะการเงินการงานมากขึ้น เหมือนกับคุณก็ได้อัปเดตสถานการณ์ตัวเขาพอสมควร คุณถือว่าอันนี้แหละ เท่ากับว่ามันเป็นบทเรียนของเราแล้วแหละ ที่ว่าการที่ใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ แรกๆก็คือเข้ามาเหมือนจะจริงจัง พอหลังๆได้คุยกันแล้ว แล้วมีการพัฒนาตัวตน เขาก็คงไปพบเจอสังคมใหม่ คนใหม่ๆ ที่อาจจะดีกว่าคุณ คุณคิดแบบนั้น แต่สิ่งที่เขา คิด นั่นก็คือแตกต่างจากคุณ เขาคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เขาจะเดินออกไปอย่างเงียบๆ เขาจะไม่ทำกระโตกกระตาก แต่เขายังคงจะเก็บใจของเขาไว้ เก็บไว้กับตัวแบบเนี้ย แล้วก็มั่นคงแบบเนี้ย แล้วก็คงจะส่องคุณดูคุณอย่างเงี้ย เพราะใจเขายังอยู่ที่ตรงนี้เลย เขาไม่ได้เอาไปไหน เขาไม่ได้เอาไปให้ใคร เขาใช้เวลา ไปอยู่ในถ้ำซะนาน เพราะเขาไปคิดเรื่องเนี้ยว่าเขาจะเอาต่อยังไงดี ไปต่อยังไงดี ถ้าเขาไม่รู้สึกกับคุณเยอะ เขาจะไม่คิดขนาดนี้หรอก และสิ่งที่เขาได้นั่นก็คือ ช่วงที่เขาปกป้องใจตัวเขาเองนั่นน่ะ เพราะเขาไม่อยากเจ็บ เขาก็ ไปดูแลใจตัวเขาอะแล้วเขาก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นน่ะนานพอสมควร นานพอกับช่วงที่คุณคิดว่าเขาน่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานั่นแหละ หรือเขาไปใช้เวลากับคนใหม่ๆ ในหลายๆคนสลับกันไปเรื่อยๆ เพราะคุณกับเขาอยู่ต่างที่กัน คุณก็คิดว่า อ้าวโอเค ตอนนี้เนี่ยเขามีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วอะก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วอะคุณก็คงจะไม่ทำอะไรเหมือนกัน เพราะคุณก็คงจะอยู่ในที่ของคุณเหมือนกัน คุณก็มีศักดิ์ศรี ของคุณ แล้วคุณคิดว่า หากถ้าเขาหายไปครั้งนี้เนี่ยมันก็คือการที่เขาอะไปมีความสัมพันธ์ลับๆ หรือไปมีความสัมพันธ์อื่นเพิ่มเติมน่ะ คุณก็คิดว่าโอเคมันก็สิทธิ์ของเขาป่ะ เพราะคุณกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่พอคุณคิดแบบนั้นน่ะ ปากก็คิดแบบนั้นใจก็คิดแบบนั้นน่ะ แต่ในใจลึกๆอ่ะ คุณก็นึกถึงเขาเหมือนกัน คุณก็นึกถึงว่า อยากที่จะให้เขานั่นแหละนะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีก กลับเข้ามาน่ารักเหมือนเดิมอ่ะมาทำอะไรเปิ่นๆให้คุณได้เห็นเหมือนเดิมอ่ะ คุณก็ไม่อยากที่จะเหงา แล้วคุณก็มีความคิดถึงเขานั่นแหละ ในความเหงานั้นน่ะ ตอนนี้ตัวคุณเป็นถึง The Empress ซึ่งมีความเยอะขึ้นมา หมายถึงเยอะ มีความพร้อมขึ้นมาในระดับแบบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของ Queen of Pentacles แล้วนะ กลายเป็น The Empress เนี่ยคือที่สุดแล้วนะ แต่คุณเหงาว่ะ คุณเหงา คุณขึ้นมาสูงอ่ะ คุณมีงานทำที่มั่นคงอ่ะ คุณมีหลายอย่างที่ต้องทำอ่ะ แต่คุณเหงา คุณก็เลยใช้ความเหงาเนี่ยไปทุ่มเทกับงานซ้ำเข้าไปอีก ซ้ำๆย้ำๆเข้าไป แต่สิ่งที่บทสรุปเท่าที่เห็นน่ะ ในความแตกต่างของคุณกับเขาอ่ะ แต่มันเอาออกจากหัวกันไม่ได้ มันเชื่อมโยงกัน มันมีความเป็นอดีตชาติกัน คุณกับเขามีความผูกพันกัน คุณจำได้ไหมว่าเขาเจอคุณครั้งแรกอ่ะ เขาอ่ะมีความรู้สึกว่าเขาคุ้นหน้าคุณซะเหลือเกิน เขาชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรก และไพ่ King of Cup และ Queen of Cup ก็มายืนยันอีกว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กัน ความเป็นคู่กัน แต่มันอาจจะเป็นในลักษณะ twin flame หรือ soulmate อะไรก็แล้วแต่นะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนซับซ้อนและยุ่งยาก แต่ตัวเขาน่ะ เขากลัวนะ เขากลัวว่าคุณน่ะอาจจะเปลี่ยนใจ เขาหึงหวงคุณ แต่เขาจะไม่ไปไหน เขาจะไม่ไปไหน เขาจะมาหาคุณ เขาจะมายื่นความรักให้กับคุณ เพราะบอกแล้วไงว่าเขารักคุณ เขารักคุณมากๆ แล้วก็รักคนเดียวด้วย แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย เท่ากับว่าแต่ก่อนน่ะ กับเดี๋ยวนี้มันมีแต่มากขึ้นแล้วก็มากขึ้น มันมีแค่ช่วงตรงกลางแค่ตรงนั้นน่ะ ที่เกิดจากเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรใดๆอ่ะ ที่คนไม่เห็นด้วยอ่ะ เขาพูดแล้วเขาก็ไปใช้เวลากับตรงนั้นน่ะ ช่วงที่เขา separation กับคุณน่ะ หายไปกับสิ่งนั้นน่ะ พอสมควร แล้วพอเขาตระหนักรู้ได้ เขาก็กลับมา ยังไงก็ต้องกลับมา เพราะเป็นคู่กัน เหตุการณ์ทำให้กลับมา สถานการณ์ทำให้กลับมา ใจดึง ต่างคนก็ต่างไปอยู่ในที่ของตัวเอง ก็ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา ไพ่นางฟ้านะคะ True Love พอใจยัง ใบเดียวเป็นรักแท้ มันก็มีขั้นตอนอย่างเงี้ย Twin Flame ก็ได้ Reconciliation เห็นไหม คนเก่าๆ ซึ่งเคยผูกพันกันเมื่อในอดีต วนกลับมาเป็น True Love Engagement ก็จะได้ใช้เวลาร่วมกันเรียนรู้ศึกษาใจกัน ได้คบกัน ได้มั่นหมายกัน ได้แต่งงานกันนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ เพราะครั้งเก่าของเขาเขาจบไปแล้ว หรือคุณก็เพิ่งจบมา ก่อนที่มาเจอเขาก็ได้ คล้ายๆกัน You deserve love คุณกับเขาเป็นคนดี คุณเป็นคนดี คุณควรได้รับความรักดีๆ จากคนที่ดีๆ คนที่เป็นคู่ของคุณเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมและรับฟังนะ ก็ขอค่าครูนะคะ โดยการ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไม่กดข้ามโฆษณาเราก็ได้ร่วมบุญกันแล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ น้ำหอมน้ำปรุงนะคะ เทียนหอม ยาหม่องโยคี นะคะ แล้วก็ รายละเอียด คลิปด้านล่างนะคะ ใต้คลิปด้านล่างเกี่ยวกับการดูดวง มีปัญหาปรึกษาเพื่อนแพนได้นะคะ อยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย